พวกคนจนฮ่าเดี๋ยวบอกให้แม่ไล่ออก
เด็กเธอ
คนจนไม่มีหัวใจหรือไง คนอะไร
เจไจ๋แปน Channel
พี่จ๋ายฉีดตรงนี้หน่อยลูก เราจะได้ไปกินข้าวกันแล้ว
ครับมันมีหิวข้าวแล้วอ่ะ ครับมามี
จะได้ไปกินข้าวกันแล้ว
เดี๋ยวนี้ไปกินข้าว
จะเป็นแม่บ้านคนใหม่
ดูด้วย
ต้องทำคอนเทนต์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่เจสุดเท่
กับน้องแค่เป็นสุดคิ้ว
ตอนนี้เราได้แม่บ้านคนใหม่มานะคะ งานแรกที่ให้ทำคืออะไรรู้ไหมเพื่อนๆ
ยางขี้หมาค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะคุณป้าแม่บ้าน รู้สึกดีไหมคะที่ได้งานในช่วงเศรษฐกิจแย่ๆแบบนี้ได้มากวาดขี้หมาเลยนะคะ
งานอะไรก็ดีทั้งนั้นล่ะค่ะ เพราะงานมันก็คืองานนะคะคุณหนู
โหอะไรอ่ะป้าอย่างนี้มันก็เป็นคอนเทนต์ไม่ได้สิคุณป้าต้องด่ามากสิแบบว่าถ้าไม่มีงานที่ฉันต้องอดตายแน่ๆแล้วไอ้ไม่ถ่ายแล้วอารมณ์เสีย โอ๊ย พอป้าอะไรเลยไม่ได้คอนเทนต์ไม่ได้เรื่องแสดงไม่เห็นดี
โหน่าเบื่อ
ไปกลับบ้านกินข้าวดีกว่าไม่มีอารมณ์ถ่ายแล้ว
มีครับมีอะไรให้ใจช่วยไหมครับ
ไม่เป็นไรลูก เล่นไปเถอะ เดี๋ยวก็เลิกงานแล้ว
เดี๋ยววันนี้ใจทอดไข่ให้กินนะครับ เน็ตไอดอลมาแล้ว
อ่า
<laughs> พี่เจกันจริงไหม
วันวันคนจนทำอะไรกันบ้าง สวัสดีผู้ติดตามที่น่ารักของช่องเจเจสุดเท่
กำลังจะเป็นสุดชิว
วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าวันวันคนจนเขาทำอะไร ถึงได้จน <laughs> ขอรับความรู้สึกเด็กจนหน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไง <laughs> ทุกคน
ว้า วบอลเก่าสุดคิว ทุกคนขาดูสิคะลูกบอลน่ารักเก่ากว่านี้ไม่เคยเห็นมาเลย
มันจะแปลอย่าหัวเราะเขาสิเดี๋ยวก็โดนดราม่าหรอก นี่วันนี้เรามาทำคอนเทนต์น้ำดี ช่วยเหลือเด็กจนนะ <laughs>
นี่มาถ่ายผมทำไมครับ ต้องการอะไรครับ
ต้องการอะไร ต้องการคอนเทนต์ไง เนี่ย จะทำคอนเทนต์ช่วยเหลือเด็กจนไปเอาเสื้อที่มันเก่าๆกว่านี้มาหน่อยสิ
ใช่ใช่ใช่ไปเปลี่ยนมาเล
ฮะ โอ๊ยไปเปลี่ยนมาเลย
ย
โอ้ยทำไมไม่ทำตัวให้น่าสงสาร วันนี้จะได้คอนเทนต์ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
น้าก็แค่ทำงานแลกเงินไปวันๆหนึ่งหนูไปหาคอนเทนต์ที่อื่นเถอะนะน้าจะได้ทำงานลูก
โหแล้วเนี่ยทำงานแลกเงินไปวันๆเนี่ยได้เท่าไหร่เนี่ย เนี่ยรู้ไหมพวกหนูทำยูทูบเนี่ยได้วันหนึ่งมันสิบสิบเหรียญรู้จักไหมฮะ
ดอลลาร์สหรัฐรู้จักปะ
น้าไม่รู้จักหรอกจ้า แค่หาข้าวกินไปวันๆแค่นั้นแหละ
โอ๊ยน่าเบื่อ
ไปรีวิวเครื่องสำอางดีกว่าเยอะเลยไปใส่จะได้สปอนด้วย
เผื่อจะได้สปอนเซอร์ ไปเลยเอาพี่แปน
ไป
แบะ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 พวกคนจน
เด็กเธอ
<laughs> ฮ่าเดี๋ยวบอกให้แม่ไล่ออก คนจนไม่มีหัวใจเลย คน ว้ายพี่ใจทำอะไร ว้าย
พี่เจ๊ค่ะพี่เจ๊ค่ะบ้านนอนหนูไหมคะหนูจะเสียชมาก
ว้ายระเบิดเราว้ายช่วยด้วยระเบิดเรา
เป็นอะไรมากไหมลูกน้าขอโทษนะคะน้าขอโทษ พี่ไจ๋ ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมลูกทำไปเพราะโมโหใช่ไหมลูกขอโทษพี่เขา
แต่ไม่ได้ทำเพราะว่าโมโหครับ ใจทำเพราะว่าสั่งสอนพวกนิสัยไม่ดี
หนูจ๊ะ ถ้าหนูอยากเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีอ่ะ หนูต้องทำคลิปดีๆนะลูก แล้วก็อย่าไปดูถูกคนอื่น อย่าไปเหยียบย่ำคนที่เขาต่ำต้อยกว่า เพราะว่าอย่างนั้นน่ะ ยูทูบเบอร์ของหนูก็ไม่ดังหรอกลูก หนูอะดีแล้วลูกที่เป็นยูทูบเบอร์นะลูกนะ สามารถหาเงินได้ด้วยตนเอง แต่หนูควรจะผลิตคลิปคอนเทนต์น้ำดีนะลูกนะ เพื่อที่ตัวหนูอะจะได้ช่วยคนอื่นด้วย สำหรับน้า น้าก็ทำงานหาเลี้ยงเงิน กินข้าวไปวันๆเท่านั้นนะลูก
ขอโทษค่ะ ต่อไปนี้หนูจะทำคอนเทนต์ดีๆช่วยเหลือคนอื่น
ไปพี่ใจไปกินข้าวกัน แต่ว่าเตะบอลเก่งนะ เราทำช่อง YouTube ดีไหมลูก เตะแม่นด้วย